สำบายดีพี่น้อง วันนี้แดดเด้อพี่น้องเอ้ย แดดแล้ว พายุผ่านไปแล้ว
ฮ้องหยังเลย
มาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เราก็ได้เห็ดอยู่นะ เห็ด นี่ก็เห็ดพี่น้อง
โธ่ เห็ดละโงกหั้นนะพี่น้อง เรียงๆ กันอยู่ น้องแม่คือบ่เอาเห็ดขาวๆ เออ ยังบ่ทันเอา
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย วันนี้เราจะมากินข้าว เราพากินข้าวเช้า
พี่น้อง
ละโงกดอกงามๆ
อยากจับเบิ่ง พี่น้อง
ใส่ละแผดมันน่ะ
เขาไปแยก
แผดไปแยกออกจากกันเลย
เอาสิให้มันติดกันนี่ สิกินอันนี้บ่
เออ กินอันนี้แหละ แผด
อันนี้คือแผด กินอันนี้บ่ งามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ท้องน้องดีก็เต็มกระตาเลย จักได้อีหยังดอกมันผืนเพิ่นน่ะ
กินข้าวพี่น้องมาเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ยายไปอีกหน่อยหนึ่ง
เฮาก็กลับมาแต่หาเห็ดเมื่อยๆ พี่น้อง อีแม่กินแล้วแต่ว่า หลายคนก็ถามอยู่
จุมาหน่อยกินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย
แม่น สิกินบ่ตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตามเวลา
เฮาก็มาแต่หาเห็ด เพิ่นก็อยู่เถียง เพิ่นก็กินก่อน
ไปไฮ่แต่เช้า เพิ่นมาฮอดก็ 9 โมง 10 โมงพี่น้องเอ้ย
มาตึงบักหยัง
ตายนะพ่อแม่ เซ่บักขึ้น ลุกไปนอนนั่นน่ะเบิด มาโฮมแม่ ลุก ลุก
ขึ้นไม้อ่อนนั่นจ้ะ
กำลังหาน้ำมัน เราเห็ดอะไรวะเนาะ เสียบ่ ละมันไหนของเรา เอาไป เขาให้บ่
ให้ถามแน่ ไสนอทางไปนาบัวทอง แม่นเส้นนี้อยู่บ่ ไกลเติบอยู่บ่นี่
ไกลเติบอยู่ ภาคห้วยไปพุ้นแหละ
มีเถียงต่อๆ ไปอยู่บ่เนาะ
มีทางไว้อยู่เนาะ
บ่มีเถียงต่อ ไปแล้วก็เห็นเถียงเราเลย
เสียงใครก่อน
ใจละลาย บ่เคยมา
ไปก่อนนะ
มาเตาทอง
ปลูกมัน
เมนูได้ลาบปลาพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้า แซ่บอยู่บ่เนย คือสิหมอยคือสิเมื่อยแห้งเนาะ
หิวข้าว
มันก็กินเถอะปะ คือว่าเพิ่นสิบ่ไป ไปกับตอนแรกก็ท้อแล้วเนาะเรา บ่ได้ดอกว่ะ ไปลงหาอีกปลาหนึ่งหน่อย
แม่ ถ้าหนาวไปเดินมาถึงแต่เช็ดท้องดอกท้องก็ได้
อืม
เออ แกงเบิ่งขัง
นายมาแปลงให้กัน แตงเบิดเลยเพิ่นมากินได้ไหม คนปลาก็ยังแซ่บ
พ่อหนังเลยเนี่ย หนัง
ถ้าพ่อของไปไปนำ เมื่อตื่นแต่เช้าพอดีมาหอดพอดี มาหอดพอดีกับไปพอดีเลย
ข้าก็มาแบบเฮิงเลย
เขาโม่มาได้อยู่พี่น้องเห็ด
หลายเติบ
เห็ดไข่เนาะ ดอกง่าย
แม่
อืม
ข้างในก็
คืนมามันบ่ทันได้กินข้าวบ่เลย เมื่อคืนนี่กินอยู่ นอนเลย ลงอยู่นั่งกันเด้อ
อุ้ย นอนไม่เช้า
นี่คือฮู้ โอ้โหดีแท้เนย
จ้ะ
เริ่มเจอไฟปลามาอีดีเลยนะ พระเจ้าจะนะ
เนี่ย เอาไปไม่
เอาใบใหม่มานำยำปลาลุงบ่เสือบอกหามาแต่หาเห็ด
บ่เชื่อ
หึ
บ่เชื่อ บ่เชื่อ อุ้ยนอนนั่นมันขาว
อ้าวตัวเองเป็นคนเรา อลีนั่นนั่นไม่เท้าเหรอ
ว่า
มาอยู่นะมันจักไงตอนไหน เยอะมากโอ้พอดีเลยเลี้ยงไว้รับหน้าพี่น้อง
ดำนาซอยเด้อ โอกาสซอยพ่อ
อืม ยังขาดคนงานอยู่นี่
สีดำสวยอยู่นะ
คนกล้าดำหน้าแล้วเว้ย
อืม
ขี่รถไถหากะ
อืม
ไอ้เดี๋ยวขี่รถไถเอ้ยกะ ตะกี้
มันคือรถไฟมันดำหน้าแล้วเดี๋ยวนี้
ตะกี้ห้าอันนั้นเลย มายังว่า ทำมันดำหน้าเจ้า
พี่น้อง
ยัน
เออเพิ่งนับก้น เปลี่ยนแล้วเหรอหน่อยเอ้ย พอยังพอหนูพาไปลูกฮะเฮ็ด
โอ้มาเป็นนั่งคุยกับเบิร์นเอาเจ้ย
ไป
พร้อม
ยัง
ได้จอกได้หรือ
เออ
จอกที่ในตักน้ำออกมาหา
นี่เอาน้ำเออจอกมาให้
จอกมาพอแล้วลูก
มันเป็นห้องอย่างเงี้ยเนาะกระเดียด
ยาคนเดียวเลย
น้องก็อิ่ม
ฮะ
น้องก็อิ่มแล้ว
เดี๋ยวชอบคนอ่ะ แม่นบ่
ขึ้นไปซื้อโลมาให้กินหนึ่งเด้อ
ถ้าไปกิน
ไปจะกินใช้เงิน
คือในบ้านนะ
เอาเงินเจ้าไป
โดย
ค่อยค่อยเยอะอยู่ คืออันแต่อุ้ย ค่อยข้างอุ้ยอุ้ย
อยู่คนละท่อนเด้อทาง
เอ้ยจิ้มหัวปลาเค็ม
มาแล้วพี่น้อง เอาอื่นแล้วจ้าจ้า
สบายดีป่ะลุง
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง เนยนี่คือสิแสบแห้ง กินได้หลายเลยเนยเนย ถ้าเบิ่งตอนหลังแกงพี่น้อง